เพื่อนๆที่กำลังฟังคลิปนี้คุณ ชอบพูดหรือเปล่า หรือมักจะพูดหรือเปล่าว่าเราไม่มีเวลา หรือเวลาของเราอ่ะมันไม่เพียงพอทำงานก็ไม่ทัน สิ่งที่คุณกำลังบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาดูแลตัวเองหรือไม่มีเวลาในการที่จะไปฝึกซ้อมหรือไม่มีเวลาดูแลลูกนักกีฬาของคุณ คุณไม่มีเวลาหรือคุณจัดการเวลาได้ไม่ดีหรือจัดการเวลาไม่ได้มันต่างกันนะคะดังนั้นถ้าคุณจัดการเวลาได้คุณจะมีเวลาแต่ถ้าคุณไม่มีเวลาคือคุณไม่ยอมที่จะจัดการมันต่างหากโอเคดังนั้นวันนี้จะพูดถึงว่าอะไรที่ทำให้คุณมีเวลาไม่พอหรือเวลามันไปไหนมันวิ่งไปไหนและทำไมจะทำอย่างไรให้จัดการได้ต้องรู้สาเหตุอันแรกเลยว่านักกีฬาหลายคนนะคะหรือใครก็ได้ที่ฟังคลิปนี้อาจจะไม่ใช่นักกีฬาคุณใช้เวลาในเรื่องที่ไม่สำคัญถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องกดไลค์เลยค่ะอะไรที่ไม่สำคัญ คุณจะต้อง จัดลำดับให้ไปอยู่ส่วนท้ายก็ยังไม่ต้องทำมันก็ได้แต่อะไรที่สำคัญให้ไปทำในเวลาที่สำคัญสิ มันจะทำให้งานคุณเสร็จคุณจะได้ไม่มีข้ออ้างอันนี้สำคัญนะแต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันเป็นไงคะทุกคน มักจะทำสิ่งที่ไม่สำคัญในเวลาที่สำคัญไม่งงนะสมมติว่าเข้าใจและลองฟังซ้ำอีกทีก็ได้ว่า เรื่องของเวลามันเป็นเรื่องของการจัดการ ถ้าเราจัดการมันดีเราจะมีเวลาค่อนข้างมากอันที่สองสิ่งที่ทำให้คุณชอบพูดว่าไม่มีเวลาหรือเวลาไม่พอคือ คุณอาจจะเป็นนักกีฬาที่ ไม่กล้าปฏิเสธ คุณกำลังจะเป็น Mister Yes Missus Yes คือรับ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  รับปากที่จะทำ รับทุกอย่างเวลามีใครมายื่นขอความช่วยเหลือสิ่งนั้นคือทำได้นะไม่ได้บอกว่าให้เป็นคนปฏิเสธแต่ให้กลับมามองตัวเองว่าหน้าตักของตัวเองหน้างานของตัวเองเนี่ยมันเยอะมากพอหรือยัง จนที่ตัวเองไม่มีเวลาจัดการหน้าตักของตัวเองและไม่มีเวลาที่จะได้ดูแลตัวเองมันก็ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นทำให้คุณรู้สึกรู้สึก เหนื่อยรู้สึกเบื่ออาจจะทำให้คุณตัดสินใจเลิกเล่นก็ได้ถ้าคุณไม่จัดการถ้าคุณไม่กล้าปฏิเสธการปฏิเสธมันก็มีเทคนิคของมันลองเรียนรู้กับมันดังนั้นสิ่งที่กำลังจะมาบอกวันนี้ว่า จัดการเวลาให้ได้ กล้าปฏิเสธงานที่เราไม่ถนัดกล้าปฏิเสธงานเมื่อหน้าตักเรายังมีงานเยอะอยู่อย่าให้คนอื่นหรือใครมาทำร้ายชีวิตของเราด้วยการแย่งเวลาของเราและคุณจะทำให้คุณรู้สึกเครียดคุณรู้สึกกังวลดังนั้นอยากตัดความเครียดอยากตัดความกังวลบริหารเวลาให้ได้บริหารเวลาให้เป็นแล้วคุณจะมีความสุขกับการเป็นนักกีฬาและอยู่บนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาอย่าง มีความสุขใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่อง YouTube ดร.วาว Sport Expert แล้วพบสาระดีๆกันอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากค่ะ